เพราะว่าเราเป็นรองประธานโอลิมปิกคนที่สองเนี่ยก็ถือว่าสูงแล้วนะครับ มันใหญ่กว่าที่เราเป็น รองประธานสหพันธ์ฮอกกี้เอเชียเยอะ นะครับ ซึ่งต่อไปเนี่ยมันทำงานแล้วก็เข้าตาคนนะครับ ก็ ต้องขอบพระคุณทุกท่านอีก
การประชุมของคณะกรรมการบริหารครั้งที่ 4/2566 ครับ มีทั้งหมดครับ หน้าสุดท้ายครับหน้าที่ 11ครับ มีผู้ใดแก้ไขรายงานการประชุมขออนุญาตให้ท่านประธานนะครับให้ที่ประชุมรับรองรายงานการประชุมคณะกรรมการ
งบรายได้
วันพูดดังๆนะครับ
ค่ะรายได้รายจ่ายของเดือนพฤษภาคมนะคะ ก็คือดู 5,131 บาท 20 สตางค์นะคะ เราได้เงินสนับสนุนสมาคมมา รายจ่ายของเดือนพฤษภาคมนะคะ ก็จะมีรวมทั้งหมดเนี่ย จะมีอยู่ที่ 3,004,710 บาท 84 สตางค์ค่ะ กีฬาแห่งประเทศไทย 17,589,300 บาทนะคะ รายจ่ายของ 9 ล้านค่ะ เหลืออยู่ประมาณ 29 ล้าน
โอเค
ไปแข่งต่างประเทศนะคะ
ฟลอร์บอลไปแข่งที่ไหนสองทีมนะ สองครั้งไปที่จีน
ลงมาที่ เมืองที่ว่านี้นะครับ รายการแรกก็เป็นรายการ mix ก็คือหญิงชายเล่นประธานฟลอร์บอลของจีนเนี่ยคุณเชน
ครับ
สโมสรชั้นนำในลีกในฟินแลนด์สวีเดน mix ที่ว่านี้เป็นทีมชาย อันนี้เตรียมทีมไว้เรียบร้อยแล้ว เข้าใจว่ามาคงเตรียมไว้เรียบร้อย นะครับ เมื่อกี้ได้กล่าวถึงในปลายเดือนนี้นะครับ เป็น mix หญิงชายเล่นที่เมืองซึ่งท่านนายกของเราเนี่ยเป็นประธาน เพราะฉะนั้นเราจึง ต้องครับปลายปีของปี 67 นะฮะปลายปีของปี 67 เพราะฉะนั้นทำงานเขาก็เรียนหนังสือบ้างอะไรบ้างเนี่ยนะครับเขาก็ต้องมีภาระในการที่เขาจะต้อง
World Cup เนี่ย เราต้องการจะจัดอยู่แล้วนะครับ ทีนี้ ตัวเขาเองเขาก็ตรงนี้ให้ชัดเจนนะว่า ลองคุยเขาดูเพราะว่า qualify ได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ ไอ้นั้นเนี่ยอยากจะให้ ก่อนสัก เรามีเวลาสัก อาทิตย์หนึ่งหรือ3 วัน 5 วันเนี่ยนะครับ แล้วก็คืออะไรคือ รายการที่จะต้องไปแข่งที่มองโกเลียนะครับของเราไปหน่อยนะครับ แล้วก็เงินอีกส่วนนึงเนี่ยที่เราได้เงินรางวัลมาเนี่ยครับเราได้มาประมาณ5 ล้านเศษๆนะครับ อีกส่วนหนึ่งก็ต้องเตรียมไว้เป็นเงิน ที่จะต้องจ่ายค่าตั๋วเรือบิน เราก็ต้องเหมือนกับเด็กเนี่ย แข่ง qualify เมืองไทยแข่ง IMAC เขาก็บอกว่าคุณไม่ได้เดินทางไปไหนเนี่ยเด็กไทยอ่ะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยมันคือ burden เรา แต่ที่ผมคิดเนี่ยผมก็คิดทางธุรกิจเหมือนกัน ว่า เราไม่เห็นอะไรของเอเชียนเกมเลย อันนี้อย่า เอเชียนเกมเนี่ยทั้งชายหญิงมันไม่เห็นอะไรเลยครับก็ต้องพยายามทำให้ step มันดีขึ้นมาจากเดิม ขณะนี้ทีมฮอกกี้ผู้หญิงนะ คือไม่ต้องไปเอาเงินปตท.หรอกนะสมมุตินะ แต่ว่าต้องทำให้มันได้ทำยังไงอ่ะต้องพี่นกก็ต้องมาดูแล้วกันว่าจะทำยังไงนะครับส่วนในอะไรล่ะ ผู้ชายเนี่ยตอนขยับขึ้นบันได นะครับอันนี้คือระดับทวีปเอเชียนะครับ แล้วผมขออนุญาตเรียนไว้ก่อนเลยนะครับ ผมจะลงเลือกตั้งครั้งหน้าอีกครั้งเดียวนะครับ